เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่าของฟรีไม่มีอยู่จริงไหมครับ ประโยคนี้ที่หลายๆคนคงอยากจะเจอและวิ่งหามัน ไม่ว่าจะเป็นของฟรีหรือโชคลาภที่ได้มาโดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่สักบาทเดียว หรือของบางอย่างที่ได้มาเพื่อแลกกับเงินที่น้อยนิด บางคนก็อาจจะเจอกับตัวเองแล้ว แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนอย่างที่ควรจะเป็น ยกเว้นผมคนนี้ที่เจอของฟรีแถมยังมีของแถมให้อีกด้วย ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อมะเดียว หรือใครหลายๆคนเรียกผมสั้นๆว่าเดียว ตอนนี้ผมเรียนอยู่ชั้นม หก โรงเรียนแห่งหนึ่งของภาคอีสาน เอาจริงๆแล้วผมเกิดอยู่ที่กรุงเทพครับ แต่อยู่ได้แค่สี่เดือนเท่านั้นพ่อกับแม่ก็เอาผมไปไว้ให้ตากับยายเลี้ยง อาจจะเป็นเพราะความจำเป็นที่พ่อกับแม่ต้องออกไปทำงานเพื่อหาเงิน เลยต้องเอาผมมาไว้ให้ตากับยายดูแล คอยส่งเงินมาให้ใช้จ่ายในทุกๆเดือน หรือไม่ก็ช่วงหน้าเทศกาลพ่อกับแม่ก็จะกลับมาเยี่ยม ถึงจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆที่ได้อยู่ด้วยกันก่อนจะกลับไปทำงานก็ตาม แต่ผมก็รู้สึกอบอุ่นแล้วเข้าใจในหน้าที่ของท่านทั้งสองครับ มึงสรุปมึงได้หอพักหรือยังวะได้ยินว่าหอในเต็มแล้วนะเว้ย ไอ้กล้าเพื่อนสนิทอีกคนในกลุ่มพูดขึ้น มันเป็นคนลุยๆชอบความท้าทายครับไปไหนไปกันไม่เคยหวั่นไม่เคยกลัว ได้แล้วว่าหอป้ากูเองอยู่ฟรีแต่ต้องช่วยป้าแกดูแลความเรียบร้อยของหอว่า โหทำไมมึงถึงไม่บอกวะ นี่กูต้องเข้าไปอยู่หอในเปิดปิดเป็นเวลาเหมือนนกอยู่ในกรงขังนึกภาพขึ้นมาแล้วเซ็งเลยว่ะ กล้าพูดขึ้นพร้อมกับทำหน้าเซ็งๆมันพูดจนผมนึกภาพออกเลยก็ว่าได้ เออไม่เป็นไร เดี๋ยววันไหนมึงกลับดึกหอปิดก็มานอนกับกูก็ได้ ไม่เห็นต้องซีเรียสขนาดนั้นเลย ผมพูดปลอบใจมันไป เพราะรู้ดีอยู่แล้วว่าคนอย่างมันยังไงก็อยู่หอในไม่ได้แน่ มึงก็ออกมาอยู่กับกูดีวะกูอยู่คนเดียวอีกอย่างก็อยู่ในซอยเดียวกันกับหออีเดี่ยวด้วย เสียงของไผ่เพื่อนสนิทอีกคนพูดขึ้น มันเดินมาพร้อมกับไอ้แมนและไอ้พล รวมๆแล้วในกลุ่มเพื่อนของผมที่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดก็มีเท่านี้แหละครับ จริงหรือวะแต่พวกมึงอย่าบอกแม่กับพ่อกูนะเว้ยไม่งั้นโดนด่าโดนหักค่าขนมแน่ว่ะ เออเออก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายนี่แค่ออกมาอยู่หอนอกเฉยๆอีกอย่างเรื่องเรียนของพวกเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วอยู่ในระดับดีด้วยซ้ำมึงก็มาอยู่กับไอ้ไผ่มันไอ้แมนกับไอ้ผลก็อยู่ด้วยกันส่วนกูก็เฝ้าหอให้ป้าคงไปไหนไม่ได้หรอก นี่คือบทสรุปข้อตกลงในการสนทนาในเที่ยงของวันนั้น ก่อนจะมีเสียงทุ้มใหญ่ที่ดุและทรงพลังดังขึ้นจากทางด้านหลัง อีกสิบนาทีจะสอบวิชาแรกในช่วงบ่ายแล้วยังไม่ขึ้นไปเตรียมตัวอีกเรื่องไหน เสียงของครูเผด็จครูฝ่ายปกครองดังขึ้นจากทางด้านหลัง ใช่แล้วครับวันนี้เป็นวันสอบปลายภาคเรียนวันสุดท้ายก่อนจะก้าวเข้าสู่รั้วมหาลัย ปะปะไปแล้วครับครูพวกผมกำลังจะขึ้นไปพอดีครับ ทั้งหมดต่างรีบวิ่งแบบเอาเป็นเอาตายเพราะความตกใจขึ้นไปบนห้อง และแล้วการสอบในวันนั้นก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยดี เวลาผ่านไปจนถึงวันที่ผมย้ายเข้าไปอยู่ในหอ วันนั้นผมตื่นแต่เช้าเพื่อเช็คความเรียบร้อยว่าของที่จำเป็นต้องใช้เอาไปครบไหม พอช่วงสายๆหน่อยป้าก็ขับรถกระบะคันเดิมเข้ามาจอดเทียบท่าหน้าบ้าน เพื่อที่จะมารับผมเข้าไปในเมืองด้วย ไปอยู่กับป้าก็อย่าทำตัวเหลวไหลนะตั้งใจเรียนให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน ยายพูดขึ้น ในแววตาสองข้างเต็มไปด้วยความรักและความเป็นห่วง ส่วนตาเองก็ไม่ต่างอะไรจากยายเลย ผมโตแล้วนะครับรู้ว่าต้องทำตัวยังไง ผมไม่ทำให้ตากับยายผิดหวังหรอกครับ ดีแล้วงั้นขนของขึ้นท้ายรถเลยสายไปกว่านี้เดี๋ยวรถจะติดนะ เสียงป้าพูดขึ้นจากทางด้านหลังของผม จากนั้นเราก็ช่วยกันขนของขึ้นรถมีมอไซค์หนึ่งคันกับเสื้อผ้าของใช้ที่จำเป็น ใช้เวลาราวๆประมาณชั่วโมงก็เข้าสู่ในตัวเมือง หอพักของป้านั้นอยู่ในซอยหลังมหาวิทยาลัย แกซื้อที่ดินและสร้างหอพักเอาไว้ในสมัยที่แกได้แฟนเป็นชาวต่างชาติ ลูกเต้าของแกก็รับราชการอยู่ต่างจังหวัดกันหมด นี่ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ผมต้องได้มาอยู่และดูแลหอที่นี่ ถึงแล้วจะลูก เสียงของป้าดังขึ้นจากฝั่งของคนขับ โห หอของป้าก็ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ทำไมผมไม่มีโอกาสเข้ามาที่นี่สักที ผมพูดกับป้าไป เพราะตั้งแต่โตมายังไม่เคยเข้ามาที่นี่ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่บ้านกับตาและยายที่นอกเมือง นานๆที่จะเข้ามาที่นี่เนื่องจากระยะทางที่ไกลแสนไกล ถ้าจะเดินเที่ยวหรือซื้อของต่างๆก็จะขับรถมอไซค์เข้าไปซื้อในตัวอำเภอแทน ผมกวาดสายตามองไปรอบๆเพื่อสำรวจจุดต่างๆ หอพักของป้านั้นเหมือนกับหอพักทั่วไป มีอยู่ทั้งหมดสองชั้น มีทางขึ้นลงทางเดียวคือบันไดตรงกลาง และจะแยกออกเป็นสองฝั่งซ้ายขวาฝั่งละห้าห้อง รวมๆแล้วก็จะมีทั้งหมดยี่สิบห้องด้วยกัน ห้องของเดี่ยวอยู่ชั้นหนึ่งห้องสุดท้ายฝั่งซ้ายมือนะห้องนี้ป้าปิดไว้ไม่ให้คนเช่านานแล้ว อ้าวแล้วทำไมไม่มีใครเช่าอยู่ล่ะครับ ผมถามกลับไปอย่างสงสัย เพราะคิดว่าถ้าปล่อยให้คนเช่าคงจะได้เงินเพิ่มไม่น้อยเลย อีกอย่างมันก็เป็นห้องริมสุดสุดท้ายไม่มีใครเดินผ่านหน้าห้องรบกวนอีกด้วย อ๋อมันเป็นห้องเก่าของยายแพรวมันน่ะป้าเลยไม่อยากเปิดให้ใครเข้ามาเช่าแต่ของทุกอย่างยังอยู่ในสภาพครบเลยนะ แพรวที่ว่านี้คือลูกสาวคนโตของป้ากับสามีคนไทยที่เลิกลากันไปครับ จากที่ผมถามดูจึงรู้ว่า ห้องนี้เป็นห้องของพี่แพรวสมัยที่แกยังเรียนอยู่ที่นี่จนกระทั่งเรียนจบ พอแกสอบข้าราชการได้ก็ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ปัจจุบันนี้ก็แต่งงานกับสามีซื้อบ้านเป็นของตัวเองไปแล้ว อยู่ได้ใช่ไหมดูแลความเรียบร้อยของหอแค่นั้นส่วนความสะอาดก็กวาดถูแค่หน้าระเบียงห้องก็พอเดี๋ยวป้ามีเงินไว้ให้ซื้อขนมด้วยนะ นี่คือสิ่งที่ผมจะต้องทำเป็นประจำทุกวัน เพื่อเป็นการตอบแทนค่าขนมและที่อยู่อาศัย ก็ยังดีที่ไม่ต้องไปเช่าหออยู่ราคาแพงๆหรืออยู่ในหอใน อยู่ที่นี่ได้นอนฟรีแถมยังมีเงินซื้อขนมอีกต่างหาก งั้นป้ากลับก่อนนะมีอะไรโทรหาป้าได้เลยอ่ะกุญแจห้อง จากนั้นผมก็ขนข้าวของเครื่องใช้ไปวางไว้ที่หน้าห้อง ยังดีที่มีพี่ผู้ชาย สองถึงสาม คนเดินเข้ามาในหอพอได้ยกรถมอไซค์ลงช่วย จากนั้นป้าก็ขับรถออกไป แกมีบ้านอีกหลังที่อยู่ในซอยตรงข้ามมหาลัย อยู่กับสามีชาวต่างชาติกับลูกคนเล็กนั่นแหละครับ ผมค่อยๆใช้กุญแจเปิดลูกบิดเข้าไปในห้อง สิ่งแรกที่ผมเจอคือสภาพห้องที่มีแต่ฝุ่นเกาะตามตู้ตามเตียงนอนเต็มไปหมด พร้อมกับลมวูบใหญ่ที่มาพร้อมกับกลิ่นอับๆประทะเข้ามาที่ใบหน้า มันทำให้ผมรู้สึกเสียวสันหลังและขนลุกตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยทีเดียว ภายในห้องเมื่อเปิดประตูเข้าไปด้านซ้ายจะเป็นเตียงเหล็กสีดำพร้อมกับที่นอน มีโต๊ะมีชั้นหนังสือและทีวีอยู่ที่ปลายเท้า ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำและประตูเปิดออกไประเบียงด้านนอก ด้านขวามือก็จะมีตู้เย็นเครื่องไม่ใหญ่มากนัก และตู้เสื้อผ้าที่ตั้งอยู่เยื้องๆกับห้องน้ำพอดี ผมใช้เวลาไม่นานในการทำความสะอาดให้เสร็จ สักพักเสียงโทรศัพท์ที่วางอยู่ชั้นหนังสือก็ดังขึ้น ว่าไงครับป้า ผมพูดขึ้นเมื่อกดรับสาย เป็นป้าผมเองครับที่โทรเข้ามา ป้าให้คนซักผ้าปูที่นอนกับผ้าห่มไปให้ สงสัยเขาเอามาส่งแล้วไม่เห็นใคร เดี๋ยวลองเดินออกไปดูหน้าหอสิลูก ได้ครับป้า ผมเปิดประตูแล้วเดินออกไป เห็นป้าคนหนึ่งค่อนข้างมีอายุยืนถือถุงอะไรบางอย่างอยู่ที่หน้าหอ ป้าเอาผ้าปูที่นอนกับผ้าห่มมาส่งอะจ้า อ๋อ ขอบคุณมากๆครับ เออ ป้ามีอะไรหรือเปล่าครับ ผมถามป้าคนนั้นออกไป สงสัยว่าทำไมแกถึงได้มองเข้าไปในห้องของผมขนาดนั้น เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่หรอ ปีหนึ่งละสี่ใช่ไหม ใช่ครับ พอดีผมเป็นหลานของป้าพรนะครับ เลยมาดูแลหอช่วยแก ผมตอบข้อสงสัยของป้าคนนั้นกลับไป แต่ยังมิวายจะละสายตาจากห้องของผมอยู่ดี จนผมต้องถามแกขึ้นอีกครั้ง มีอะไรหรือเปล่าครับป้า อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก อยู่ให้ได้แล้วกันนะ ป้าไปละ แกพูดแค่นั้นแล้วบึ่งรถออกไป ตอนนั้นเหมือนกับแกทิ้งระเบิดลูกใหญ่ที่ชวนสงสัยไว้ให้กับผม สักพักผมก็เดินเข้าไปในห้องเพื่อเก็บของต่อให้เสร็จ ในใจยังนึกถึงสิ่งที่ป้าคนที่เอาผ้ามาส่งนั้นหมายความว่าอย่างไร ผมเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ตื่นมาอีกทีเพราะเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเพราะมีคนโทรเข้า ภายในห้องและบริเวณด้านนอกมันมืดไปหมด มีเพียงแสงสว่างจากหลอดไฟที่อยู่ต้นเสาหน้าหอเท่านั้น ผมลุกขึ้นแล้วเดินไปหยิบโทรศัพท์ที่วางไว้บนโต๊ะหนังสือ ก่อนจะเห็นว่าเป็นป้านั้นเองที่โทรเข้ามา เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมไม่เปิดไฟหน้าห้องแต่ละชั้นล่ะลูก สวิตช์ไฟอยู่ตรงทางขึ้นบันไดเห็นไหม ผมเปิดประตูและชำเลืองไปดูตามที่ป้าแกบอกก่อนจะตอบกลับไปว่า โทษทีครับผมคงเผลอหลับไปเปิดให้แล้วครับป้าขอโทษด้วยนะครับ จ้าไม่เป็นไร คราวหลังอย่าลืมอีกนะลูกแล้วอย่าลืมออกไปหาอะไรกินด้วยล่ะหรือจะมากินข้าวกับป้าไหม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมออกไปหากินแถวๆนี้ดีกว่าจะได้ไม่รบกวนป้าด้วยขอบคุณมากนะครับ ผมกดวางสายพร้อมกับก้าวเท้าเดินไปเปิดไฟ จากนั้นหลอดไฟหน้าระเบียงทุกห้องก็สว่างขึ้น ผมเดินสำรวจดูความเรียบร้อยรอบๆสักพักก่อนที่สายตาจะไปสะดุดกับศาลเก่าๆที่ตั้งอยู่หน้าหอ มันเป็นศาลแบบทั่วไปที่ไม่ใหญ่มากทาด้วยสีฟ้า ดูจากสภาพแล้วก็คงไม่มีใครมาไหว้หรือมาทำความสะอาดเลย เพราะเท่าที่รู้มาป้าแกจะเข้ามาเก็บค่าหอแค่ช่วงสิ้นเดือนเท่านั้น ส่วนเรื่องทำความสะอาดกับเปิดไฟก็จะจ้างคนที่อยู่แถวนั้นมาช่วยดูแล ผมเลยเดินกลับเข้ามาในห้องเปิดทีวีดูสักพักจนเริ่มรู้สึกหิว กะว่าจะออกไปหาอะไรกินแถวๆนี้แล้วค่อยกลับมานอนต่อ นึกขึ้นได้ว่าพวกไอ้กล้าหอพักของพวกมันก็อยู่ใกล้ๆนี้ เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรไปชวนพวกมันออกไปกินข้าวกัน หลังจากที่ได้ร้านที่จะไปกินข้าวกันแล้ว ผมก็ขับรถมอไซค์ที่เอามาจากบ้านด้วยออกไปหาพวกเพื่อนๆที่หอ ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีก็ถึง หอของพวกมันอยู่หน้าปากซอยพอดีเลยครับ ส่วนหอป้าที่ผมอยู่นั้นต้องขับเข้าไปในซอยอีก เป็นไงวะเดียวหอป้าแกน่าอยู่ไหมวะสาวๆเยอะป้านี่ถ้าไม่ติดสัญญาค่าประกันตั้งปีหนึ่งพวกกูจะย้ายออกไปอยู่หอป้ามึงนะเว้ย ไอ้กล้าพูดขึ้น ขณะที่ผมนั่งค่อมรถมอไซค์ของตนเองอยู่ที่หน้าหอ เออก็ดูใหม่กว่าหอมึงแล้วกันนะไปกินข้าวเถอะว่ากูหิวแล้ว พูดจบผมก็ขับรถออกไปทันที หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็กลับห้องใครห้องมัน ผมจัดการอาบน้ำนอนดูทีวีเล่นโทรศัพท์สักพักก็รู้สึกง่วงนอน มองดูนาฬิกาที่แขวนอยู่ฝาผนังตอนนั้นใกล้จะห้าทุ่มแล้ว ผมเลยเดินไปปิดทีวีปิดไฟแล้วนอนหลับไป ในคืนแรกที่ผมนอนในห้องนี้ มันเหมือนเหตุการณ์ทุกอย่างจะเป็นไปอย่างปกติ แต่เปล่าเลยครับคืนนั้นผมฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดนักศึกษา ใบหน้าของเธอขาวเนียนเหมือนดั่งไข่ปอก ผิวกายของเธอมีกลิ่นหอมขาวระเรื่ออมชมพู ปากของเธอสีแดงอมชมพูดูเอิบอิ่ม เส้นผมที่ดำขลับยาวสลวยสวยงาม เธอเดินเข้ามานั่งข้างๆผมที่นอนอยู่บนเตียง เธอใช้มือเล็กๆเรียวยาวจับที่ต้นแขนของผม พร้อมกับค่อยๆก้มลงข้างหูผมและหัวเราะคิกคักอย่างแผ่วเบา เธอคนนั้นเป็นใคร เข้ามาในห้องผมได้อย่างไร แต่ความสุขแบบนั้นมันก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อมือเล็กๆของเธอที่กำลังจับต้นแขนของผมอยู่มีแรงบีบขึ้นมาอย่างแรง ทำให้ผมรู้สึกเจ็บและปวดต้นแขนขึ้นมาทันที ผมกำลังจะลุกขึ้นนั่งเพื่อให้เธอถอยออกไปแต่กลับทำไม่ได้ ร่างกายของผมมันแข็งทื่อไปหมด ผมตั้งสติแล้วกลั้นใจผลักเธอออกไป พร้อมกับเสียงนาฬิกาปลุกของผมที่ดังขึ้นพอดี ฝันบ้าอะไรวะเนี่ย ผมเปรยออกมาเบาๆ คิดว่าคงจะนอนแปลกที่แปลกทางเลยทำให้ฝันแบบนั้น ผมตัดสินใจลุกขึ้นหยิบเอาผ้าขนหนูเข้าไปอาบน้ำ ในช่วงนั้นยังไม่เปิดเรียนผมเลยต้องอยู่เฝ้าหอพักไปก่อน วันนั้นเหตุการณ์มันก็เป็นไปตามปกติ จนกระทั่งตกเย็นของวันนั้นเรื่องแปลกๆมันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง มึงป้ามึงอยู่หอไหมวะ ไอ้กล้าโทรหาผมในวันนั้นของช่วงเย็น พร้อมกับสมาชิกในกลุ่มที่ส่งเสียงจอกแจ๊กจอแจเล็ดลอดออกมาในสาย ส่วนผมที่กำลังตรวจตราและเปิดไฟหออยู่ก็ตอบกลับไปว่า ไม่เข้าว่าสิ้นเดือนนู่นแหละแกถึงจะเข้ามามีอะไรหรือเปล่าวะ ฉลองหน่อยไหมวะที่หอมึงหอกูกินไม่ได้ว่ะ จะดีหรือวะกลัวป้าแกดุเอา เออนาอีกไม่กี่วันก็จะเปิดเทอมแล้วนะเว้ยเอาหน่อยนะ เสียงพูดของเอก้าพร้อมกับเพื่อนๆที่พยายามจะเข้ามาหอผมให้ได้ ในที่สุดก็ขัดไม่ได้เลยปล่อยไปตามเลย หลังจากที่เพื่อนๆวางสายไม่เกินชั่วโมงพวกมันก็มาถึง ในมือถือเครื่องดื่มพร้อมกับอาหารกับแก้มมาด้วย เวลาล่วงเลยไปจนถึงเที่ยงคืน สภาพของแต่ละคนในตอนนี้ไม่ต่างกันเพราะดื่มเข้าไปมาก มาเดียวที่ห้องมึงทำไมมีรองเท้าผ้าใบผู้หญิงวะอะแน่มานอนไม่กี่วันมึงเอาใครมานอนด้วยแล้วเหรอวะ คนที่เดินกลับมาจากนอกระเบียงถามขึ้น ผมได้ยินแบบนั้นก็งงไปกันใหญ่สิครับรองเท้าใคร มันมาอยู่ในห้องผมได้อย่างไร หรือมันจะเป็นของพี่แพรวที่ลืมเอาไว้ ไหนรองเท้าผ้าใบอยู่ที่ไหนวะ นี่ไงวางอยู่ข้างตู้เสื้อผ้านี่ไง ผมรีบลุกแล้วเดินไปดูจุดที่มือมันชี้ไป สรุปมันมีจริงๆครับมันเป็นรองเท้าผ้าใบยี่ห้อหนึ่งสีขาวสลับกับสีชมพู แต่แปลกที่ผมมาอยู่ที่นี่ได้สองสามวันแล้วทำไมไม่เห็น ทั้งที่มันวางอยู่ให้สะดุดตาถ้าเดินผ่านไปผ่านมา ของพี่แผวลูกสาวป้าพรมั้งดีเลยพรุ่งนี้กูจะใส่ไปออกกำลังกายได้ของฟรีไม่ต้องไปซื้อใหม่แล้วเว้ย ผมหยิบรองเท้าผ้าใบคู่นั้นขึ้นมาอย่างไม่ต้องสงสัย ดูดูไปผมก็น่าจะใส่ได้เพราะด้วยความที่เท้าของผมเล็ก ผมเลยลองหยิบมันมาสวมดูแล้วไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนต่อ จนเวลาผ่านไปประมาณถึงตีหนึ่ง ต่างคนต่างมึนกับน้ำเมาที่เข้าไปในร่างกายจนเผลอหลับไป ในคืนนั้นมันช่างเป็นคืนที่โหดร้ายสำหรับผมมากเลยครับ คืนนั้นผมและเพื่อนๆเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ตื่นขึ้นมาอีกทีผมกลับไม่เจอไอ้ก้าและเพื่อนๆแล้ว ผมค่อยๆลุกขึ้นไปหยิบเอาโทรศัพท์ที่อยู่หัวที่นอนเพื่อดูเวลา ตอนนั้นมันตีสองจะเข้าตีสามแล้ว ผมเดินเข้าไปในห้องน้ำด้วยอาการมึนๆจากการดื่มหนักไปหน่อย จนไปสะดุดกับรองเท้าผ้าใบคู่ที่ผมใส่ในครั้งนั้นมันวางอยู่ข้างตู้เสื้อผ้าที่เดิม ผมจำได้ว่าครั้งล่าสุดผมใส่มันแล้วไปนั่งร่วมวงกับเพื่อนๆ แต่แล้วตอนนี้มันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร หรือว่าไอ้กล้ามันจะถอดมาวางไว้ให้ผม เลยเดินเข้าไปในห้องน้ำทำธุระแล้วออกมานอนต่อ หลับตาลงได้ไม่เกินสิบห้านาทีก็มีอะไรบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น ทุกส่วนในร่างกายแข็งทื่อเหมือนกับเอาปูนมาโบกไว้ มันชาไปทุกส่วนของร่างกาย ทำได้เพียงแค่กรอกตาซ้ายขวาไปมาเท่านั้น ผมค่อยๆมองไปรอบๆห้องด้วยหัวใจที่เต้นแรงผิดปกติ นี่มันคือความฝันหรือความจริงกันแน่ ผ่านไปสักพักสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้ามันก็ทำให้ผมแทบสติแตก จู่ๆประตูห้องน้ำมันก็เปิดออกเองทั้งที่ไม่มีใครหรือลมแรงที่ไหนจะพัดให้มันเปิดได้ ผมมองดูอยู่แบบนั้นในขณะที่ตัวเองแข็งทื่ออยู่ มันมีร่างของผู้หญิงคนเดิมค่อยๆก้าวเดินออกมาอย่างช้าๆ ผมจำเธอได้ เธอคือผู้หญิงคนเดียวกันที่ผมฝันถึงในวันนั้น แต่วันนี้เธอมาด้วยใบหน้าเหมือนกับโกรธใครสักคนมา เธอค่อยๆเดินเข้ามาหาผมบนเตียงนอนที่ไม่สามารถขยับตัวได้ ตอนนั้นเหงื่อของผมไหลไปทั่วร่างทั้งที่อากาศไม่ร้อนเลย หัวใจของผมเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะมากขึ้น ขนลุกตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า และสิ่งที่เห็นต่อจากนี้มันยิ่งทำให้ผมสติแตกไปอีกหลายร้อยเท่า ใบหน้าหญิงสาวที่ซีดเผือดมีรอยเส้นเลือดเขียวปูดโปน บัดนี้กลับกลายเป็นว่ามีน้ำเลือดน้ำหนองค่อยๆไหลออกมา ดวงตาสองข้างของเธอกลวงโบ ศีรษะของเธอยุบเข้าไปด้านหนึ่ง ที่สำคัญเท้าของเธอมีรองเท้าคู่ที่วางอยู่ข้างตู้เสื้อผ้าที่เธอสวมมันมาด้วย ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ถูกแล้ว อยากจะวิ่งหนีก็วิ่งไม่ได้ เธอเดินมาข้างเตียงผมแล้วค่อยๆก้มลงมากระซิบที่ข้างหูผมเบาๆของของกูอย่ามายุ่ง น้ำเสียงที่เย็นเยือกเปล่งออกมาจากปากของเธอผ่านเข้าหูของผม ก่อนที่เธอจะใช้มือสองข้างบีบคอของผมไว้แน่น แล้วภาพทุกอย่างมันก็ตัดไป ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งในเวลาเที่ยงคืนของอีกวัน กวาดสายตามองไปรอบๆห้องยังอยู่ในสภาพเดิม ทั้งขวดและเศษขยะจากการกินเมื่อคืนยังคงเหลืออยู่ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็เห็นว่าไอ้กล้าโทรหาผมตั้งสิบกว่าสาย ว่าไงเมื่อคืนพวกมึงกลับตอนไหนทำไมไม่เห็นบอกกูมึงรู้ไหมว่าเมื่อคืน ผมยังไม่ทันที่จะพูดจบประโยคเสียงของไอ้ก้ามันก็พูดแทรกขึ้นมาในสายทันที มึงเจอผีผู้หญิงใช่ไหมวะมึงรีบออกมาหาพวกกูที่ร้านข้าวเจ๊หมวยตอนนี้เลย แล้วบทสนทนานั้นก็จบลง ผมรีบลุกไปอาบน้ำด้วยใจหวั่นๆนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อคืนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันเป็นความจริงหรือแค่ความฝันเท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจว่าสิ่งที่เจอเมื่อคืนเป็นเรื่องจริงคือ รอยสีแดงช้ำๆบริเวณต้นคอที่เป็นเหมือนกับรอยนิ้วมือของคนที่มันเห็นได้ชัด ผมรีบอาบน้ำแต่งตัวและออกไปหาเพื่อนทันที จากที่พวกมันเล่าให้ผมฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน หลังจากที่ผมใส่รองเท้าผ้าใบคู่นั้นแล้วมานั่งดื่มกับพวกมัน ไม่นานก็เมาลมพับลงบนที่นอนโดยยังสวมรองเท้าคู่นั้นอยู่ สักพักไฟในห้องก็ติดติดดับดับ ก่อนจะปรากฏร่างหญิงสาวที่หน้าเละผมเผ้ารุงรังกำลังนั่งคร่อมหน้าอกของผมอยู่ แล้วก็มองไปยังกลุ่มเพื่อนของผมที่นั่งกินอยู่ข้างเตียง พอพวกมันเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งออกไปทันที ปล่อยให้ผมนอนอยู่บนเตียงแบบนั้นคนเดียว หลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวที่เพื่อนๆเล่าให้ฟัง ตอนนั้นคิดเลยว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ในห้องแน่ ผมเลยโทรหาป้าคนที่น่าจะรู้เรื่องราวทั้งหมดดี ป้าครับที่หอมีอะไรหรือเปล่าครับเมื่อคืนผมเจอ เจออะไรหรือเดียวที่ห้องไม่มีอะไรนะตั้งแต่ลูกป้าเรียนจบก็ไม่มีใครเข้ามาอยู่ในห้องนั้นเลย เกิดความเงียบขึ้นอยู่สักพักก่อนที่ป้าจะพูดขึ้นมาอีกว่า เออใช่หลังจากที่แพรวย้ายออกมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเช่าต่ออยู่ได้ไม่ถึงอาทิตย์เขาก็ประสบอุบัติเหตุนะวันที่แฟนและแม่ของเขามาเก็บของป้ายังจำได้อยู่เลยแต่ว่าเขาไม่ได้ตายในห้องนะวิญญาณของเขาจะอยู่ที่นั่นได้ยังไง เดี๋ยวได้ยินแบบนั้นก็นึกไปถึงรองเท้าผ้าใบคู่ที่ตนเองเอามาใส่เล่น เพราะเมื่อคืนเห็นคลับคล้ายคลับคลาว่าผู้หญิงคนนั้นใส่ด้วย แล้วรองเท้าผ้าใบที่อยู่ข้างตู้เสื้อผ้าล่ะครับรองเท้าคู่นั้นเป็นของใคร ที่ไหนทำไมป้าไม่เคยเห็นล่ะไม่ใช่ของยายแพรวลูกป้าแน่ๆเดี๋ยวก็รู้ว่าแพรวเขาไม่ใส่รองเท้าผ้าใบแบบนี้หรือว่า จากนั้นพวกเราทั้งหมดก็เข้าไปที่หอพักของป้าพรทันที เล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ป้าพรฟัง และก็ได้นำรองเท้าคู่นั้นออกมาให้ป้าพรดูด้วย จากการที่ป้าพรติดต่อกลับหาแฟนหญิงสาวคนนั้นจึงได้รู้เรื่องว่า รองเท้าคู่นี้เป็นของเธอจริงเพราะเขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด เธอรักและหวงมันมาก วันที่มาเก็บของคงเก็บเอาไปไม่หมดเลยอยู่ที่นี่ ป้าพรเลยให้แฟนหนุ่มเอารองเท้าคู่นั้นไป จากนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ผมไม่เจอวิญญาณของหญิงสาวคนนั้นอีกต่อไป เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ